สมัยตอนสาวๆนี่มึงเกเรเหรอ มึงบอกกันด้วยว่ามึงทิ้งลูกหรือเปล่าสารภาพมา นี่ค่ะคุณผู้ชมโอลีฟวันนี้นางเป็นข่าวดังเลยมึงทิ้งลูกเหรออีโอลีฟ สมัยตอนสาวๆนี่มึงเกเรเหรอ นี่คุณผู้ชม มันจะมาขายหอยหรือว่ามาขายโตเกียวเนยกรอบ มึงอย่าไปอ่อยผัวอีตาตอนนะ มึงบอกกันด้วยว่ามึงทิ้งลูกหรือเปล่าสารภาพมา รักลูกเนาะ ตอนนี้เราเป็นคนดีแล้วนะ
โตเกียวในกล่องไหมคะ
เออเนยกรอบ
มีรสอะไรบ้าง
เอาไหม
ได้ค่ะแม่
ตัวเป็นเนื้อกรอบ
มีหลายรสเลยนะคะ มีเนยนมเนยเทลล่าเนยเหลืองกับสกิปปี้แล้วก็เค้กแข็งค่ะ
ตอนแหลค่ะอร่อยที่ไหนเลยค่ะ วันนี้ตั้งใจมาเพื่อโอลีฟเลยนะลูก วันนี้แม่มาเพื่อตั้งใจมาเพื่อหนูเลย มาให้กำลังใจนะ หนูเป็นคนดี
จะร้องไห้แล้วดูดิ จะร้องไห้แล้วพูดถึงลูก